สวัสดีครับ วันนี้ผมนำหลวงพ่อปานขี่ไก่ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม นี่คือ หลวงพ่อปานขี่ไก่ หางสามเส้นนะครับผม ครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ดูครับผม ความสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ความสวยงาม ด้านบนครับผม นี่ครับ ด้านล่างครับผม นี่ครับ ไก่ครับผม นี่ครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่ หางสามเส้นนะครับผม ความสวยงามครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับ ด้านข้างครับผม นี่ด้านหลังครับผม ครับ ความสวยสดงดงามครับ นี่ครับผม ครับ นี่ครับ ความสวยงามอยู่ประมาณนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ทุกคนครับผม ขอบคุณครับผม